สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านนาดีศรีสุข ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปชมสุขาดีมีความสุข ไปกันเลย
โรงเรียนบ้านนาดีศรีสุข ได้ดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามโครงการสุขาดีมีความสุข Happy Toilet โดยได้ดำเนินการขับเคลื่อน สาม ซี เอช เอ C ที่ หนึ่ง Clean สะอาด มีการแบ่งเวรรับผิดชอบ โดยนักเรียนมีส่วนร่วม และดำเนินการทำความสะอาดห้องน้ำเป็นประจำทุกวัน C ที่ สอง Comfortable สบาย มีการจัดระบบไฟฟ้า น้ำอย่างสม่ำเสมอ และมีความเพียงพอต่อความต้องการของนักเรียน C ที่ สาม Convenient ความสะดวก มีการซ่อมแซมห้องน้ำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อความปลอดภัยของลูกๆนักเรียน H Hygiene สุขลักษณะ มีการดูแลห้องน้ำให้ถูกสุขลักษณะ A Attractive ความสวยงาม มีการสร้างความประทับใจ โดยการจัดบริเวณห้องน้ำให้สวยงามสะอาดอยู่อย่างสม่ำเสมอ สวยงาม
สุขาดีมีความสุข เย้